แต่ครั้งนี้ ผมเชื่อว่าอิหร่านคงคงเอาจริงอ่ะ เพียงแต่จะทำอย่างไรนะครับเวลานี้ก็กำลังล็อบบี้หาพันธมิตรมากขึ้นอิหร่านก็เรียกประชุมพวก
ค่ะ
เอ่อ non government actor นะครับหรือ non state actor ที่ติดอาวุธในอิรักและในซีเรียเนี่ยเรียกประชุมด่วนเพื่อซักซ้อมการ ก่อการการโจมตีถ้า สหรัฐเข้ามาปกป้องอิสราเอลเนี่ย ก็ต้องถามว่าแล้วรัสเซียจะช่วยอิหร่านหรือเปล่าครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะรุนแรงมากกว่าเขาก็เขาชักธงแดงแต่ผมอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าสมัยท่านกอเซมสุไลมานีเนี่ยก็ชักธงแดงเหมือนกัน อิหร่านชักธงแดงแล้วแหละ การชักธงแดงเนี่ยเขาชักทำมาสองหนละหนหนึ่งที่ ตัว ท่านท่านอะไรผู้นัก ผู้นำของของ ไอ อาร์ จี ซี ที่ถูกสังหารที่อิรักนะครับ
อืม
อันนั้นก็ ก็ก็ครั้งหนึ่งละ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยอิหร่านอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าอิหร่านมีความพร้อมมากกว่าเดิมมาก
อืมค่ะ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อข่าวที่เขาเขา มีปัญหากันกันระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านที่จะโจมตีกันไปมาเพื่อเพื่อแก้แค้นนั่น รัสเซียเองก็ส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศมาให้อิหร่านจำนวนมากทีเดียวคือพวก เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย นะครับซึ่งก็ถือว่าทันสมัยแล้วก็มีสมรรถภาพที่ดี แต่ว่าอิสราเอลก็หยุดการโจมตีซะก่อนนะครับก็ใช้โดรนเล็กๆมาสร้างสถานการณ์ซึ่งไม่เกิดอะไร แต่ครั้งนี้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าอิหร่านคงคงเอาจริงอ่ะ เพียงแต่จะทำอย่างไร
ค่ะ
นะครับเวลานี้ก็กำลังล็อบบี้หาพันธมิตรมากขึ้น อันนี้ผมว่าก็ก็ก็เป็นสิ่งที่อิหร่านกำลังตระเตรียมอยู่ว่าเพื่อหาความมั่นใจ
อืม
เพราะว่าอเมริกาได้ประกาศเต็มที่นี่ขนเรือรบมาสองร้อยลำมั้งเรือทุกเครื่องบินรูสเวลต์ด้วยก็เข้าไป เพื่อจะไปกดดันอิหร่านนะครับก็
อืม
อิหร่านก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้นถ้าหากจะดำเนินการอะไร แต่
ค่ะ
ที่ผมยังงงๆก็คือว่าไอ้ไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินรูสเวลต์เนี่ย ตกลงมันอยู่ด้านไหนแน่บางข่าวก็บอกว่าเอาไปประชิดทางอ่าวเปอร์เซียซึ่งมันอยู่ด้านมหาสมุทรอินเดียบางข่าวบอกอยู่เมดิเตอร์เรเนียนถ้าอยู่เมดิเตอร์เรเนียนก็ต้องผ่านทะเลแดง แล้วมันจะผ่านอูซีได้อย่างไรผมว่าตรงเนี้ยข่าวยังค่อนข้างสับสน ส่วนการสังหารคุณฮันเยเนี่ย ก็ตอนแรกก็ อ้างว่าคงใช้ใช้ วางระเบิดมีคนพูดนะนะว่าไปวางระเบิดฝังไว้สองเดือนแล้วที่ที่อพาร์ตเมนต์เขา
ค่ะ
ต่อมาบอกไม่ใช่ต่อมาเป็นเป็นใช้ใช้ขีปนาวุธ ต่อมาก็ใช้โดรนแต่ล่าสุดใน อาร์ จี ซี แถลงออกมาแล้วว่า ใช้เครื่องยิงระเบิด จากตึกที่อยู่ไม่ห่างเท่าไหร่นะครับก็อยู่อาจจะอยู่ตรงข้ามยิงตรงไปที่ห้องของฮานิเยนะครับเพราะงั้น
อืม
ส่วนอื่นๆถึงไม่ไม่เป็นอะไรนะครับถ้าใช้โดรนใช้ขีปนาวุธมันก็อาจจะต้องพังไปทั้งเป็นแถบนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็น่าเชื่อได้ว่าข้อมูลน่าจะถูกต้อง
อืม
แล้วก็ดร.กอโดมีซึ่งซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานของของ ฮามาสประจำเตหะรานก็ให้การว่าตอนประมาณตีสามครึ่งเศษๆเนี่ยเขา เขาได้ยิน ตึกสั่นสะเทือนก็ตกใจก็มาเปิดหน้าต่างนึกว่าแผ่นดินไหวก็ไม่มีแล้วรู้สึกถึงความร้อน ก็ขึ้นไปที่ชั้นสี่เพื่อไปดูฮานิเยก็พบว่า
ค่ะ
ห้องพังแล้วก็ฮานิเยก็เสียชีวิตพร้อมกับบริการดเขา ซึ่งตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะจะเชื่อได้แต่ก็ยังมีคนตั้งข้อสงสัยว่าฮานิเยตายจริงหรือเปล่าหรือการเล่นละคร นะครับเพราะว่าเขาทำพิธีที่เตหะรานแต่ แต่ตัวตัวศพเอาไปฝังที่ที่กาตาร์ครับ อันนี้ก็ก็เป็นเป็นข้อมูลหลังสุดที่ติดตามแต่ผมผมเชื่อว่าอิหร่าน
ค่ะ
คงกำลังเตรียมสรรพกำลังเพื่อโจมตีแล้วก็ความหวั่นวิตกเนี่ย ก็ทั่วระบาดทั่วไปในในตะวันออกกลางแม้แต่ใน อิสราเอลเองเนี่ยประชาชนจำนวนไม่น้อยก็หวั่นวิตกในเรื่องนี้ ว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่
อืม
แล้วก็หลังสุดได้ข้อมูลว่าอิหร่านก็เรียกประชุมพวก non government actor นะครับหรือ non state actor ที่ติดอาวุธในอิรักและในซีเรียเรียกประชุมด่วน เพื่อซักซ้อมการ ก่อการการโจมตีนะครับ ครั้งนี้ก็คิดว่ามันน่าจะขยายตัวทีนี้ถ้า สหรัฐเข้ามาปกป้องอิสราเอลเนี่ย ก็ต้องถามว่าแล้วรัสเซียจะช่วยอิหร่านหรือเปล่า อันนี้ก็ก็ต้องน่าคิดนะครับว่าจะเอาจริงไหมรัสเซียพร้อมเผชิญหน้าไหม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็มีข้อข้อพิจารณาข้อหนึ่งที่ซึ่งผมคิดว่า น่าน่าคิดมากก็คือคุณนาวคงจำได้ถึงเหตุการณ์เมื่อสิบเก้าสิงหาที่เกิดจอสีฟ้า นะครับเกิดความขัดข้องในโปรแกรมต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆถ้าอันนั้นคือการทำสงครามไซเบอร์ กองกำลังของสหรัฐที่เข้ามา จะมาช่วยอิสราเอลเนี่ย จะมีปัญหาอย่างยิ่งเลยเพราะถ้าถูกรบกวนด้วยไซเบอร์เนี่ยระบบการสั่งการระยะไกลมันจะ ผิดพลาดแล้วมันจะล้มเหลวก็คงจะช่วยอิสราเอลไม่ได้ตัวเองก็อาจจะประสบภัยด้วยซ้ำครับเพราะงั้นตรงนี้ต้องดูหรือรัสเซียจะช่วยโดยการสร้างพายุแม่เหล็กไฟฟ้าเทียมขึ้นมา ในอวกาศเพื่อรบกวนคลื่นผ่านดาวเทียม ซึ่งตอนนี้อิสราเอลก็แจกโทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียมให้คณะมนตรีสงครามเขาหมดละ ใช่ไหมทีนี้ถ้าดาวเทียมถูก
ค่ะ
ถูกรบกวนอย่างที่ที่กล่าวมาแล้วคือพายุเหล็ก พายุแม่เหล็กสุริยะเนี่ยเทียมเนี่ย เอ่อเขาจะติดต่อสื่อสารยังไง ถ้าการติดต่อสื่อสารหรือการช่วยเหลือการ remote sensing หรือการ control ระยะไกลมันล้มเหลวโดยการถูกถูกรบกวนโดย cyberspace หรือการแฮ็กเข้าไปทำลายระบบเนี่ย ผมว่าการบัญชาการของสหรัฐจะมีปัญหา และตรงนี้จะเป็นช่องทางให้อิหร่าน สามารถดำเนินการโจมตีอิสราเอลได้ครับ แม้กระทั่งอาจจะใช้ ขีปนาวุธระยะไกลก็ได้ โดยโดยวิธีการคือคือพอพอตั้งศูนย์ยิงขึ้นไปปั๊บ ให้เครื่อง control ตั้งทิศทางเสร็จเนี่ยก็หยุดซะปล่อยให้มันวิ่งไปตามวิถีของมันตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมารบกวน เพราะเราไม่ได้ control อีกแล้ว ปล่อยให้เขาวิ่งไปตามวิถี อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมคิดว่า อาจจะเกิดขึ้นได้ในการโจมตีในครั้งนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะคือตอนนี้เท่าที่เราติดตามข่าวเนี่ยก็คือกองทัพของอิสราเอลนะคะได้มีการยกระดับเตือนภัยขั้นรุนแรงเลยนะคะก็เป็นการนับถอยหลังแล้วล่ะที่เขาบอกนะคะว่าต้องเตรียมรับมือกับทางอิหร่านและอิหร่านเองเขาก็บอกว่าเขาจะต้องละเลือดล้างด้วยเลือดต้องประกาศอย่างนี้เลยนะคะยังไงแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเอาคืนแน่นอนนะคะประเด็นสำคัญมันก็คือว่า
อืม
เอ่อตอนนี้โลกกำลังดูอยู่ว่ารูปแบบของอิหร่านที่เขาจะมีการโจมตีนะคะเอากลับคืนเนี่ยมันจะคล้ายๆกับช่วงเดือนเมษายนไหมคะครั้งนั้นที่เขามีการโจมตีทางอากาศนะคะคือเล่นงานอิสราเอลเนี่ยมีทั้งโดรนมีทั้งขีปนาวุธมีทั้ง อุปกรณ์ที่สามารถทำให้เกิดความเสียหายกับทางอิสราเอลได้นะคะคือโลกกำลังดูว่ามันจะจำลองได้กับช่วงถึงเดือนเมษายนที่ตอนนั้นโอ้โหราคาน้ำมันก็ขึ้นแล้วก็ทองคำก็ขึ้นค่อนข้างรุนแรงพอสมควรกันนะคะจำลองตรงนั้นได้ไหมคะหรือว่ารูปแบบความรุนแรงเนี่ยมันจะน้อยกว่าตรงนั้นเพราะอันนี้มันน่าจะมีความเอ่อเสียหายนะคะต่อเรื่องของการลงทุนแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆนะคะ
อืม อืม ผมว่าระดับความรุนแรงในทางทหารก่อนนะปฏิบัติการทหารน่าจะมากขึ้นกว่าที่เป็น เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคราวที่แล้วอิหร่านบอกว่าแค่แค่เป็นการอะไรเหมือนกับแสดงพลังให้เห็นว่าเขามีศักยภาพนะที่จะโจมตีได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะโจมตีอย่างอย่างรุนแรงมากมายนะครับ แต่ครั้งนี้ เขาบอกว่าเขาต้องการจะเรียกร้องความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นและโดยเฉพาะการที่ไปสังหารแขกของรัฐบาลในประเทศของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตบหน้าอย่างรุนแรงถึงขนาดว่าท่านผู้นำสูงสุดอายาตุลลอฮ์คามาเนอีเนี่ยประกาศว่าต้องต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน จะดำเนินการเต็มที่เพราะงั้นครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะรุนแรงมากกว่าแล้วก็เขาชักธงแดงแต่ผมอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าสมัยท่านกอเซมสุไลมานีเนี่ยก็ชักธงแดงเหมือนกันแต่นั่นมันเมื่อสามปีที่แล้วแล้วก็เหตุการณ์มันเกิดในอิรักไม่ได้เกิดในอิหร่านนะครับ ซึ่งซึ่งก็การโจมตีก็ไม่ไม่ได้รุนแรงมากในสมัยท่านกอเซม ช่วงนั้นผมมองว่าอิหร่านอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ตอนนั้นยังไม่มีไอ้ไอ้ขีปนาวุธ ไฮเปอร์โซนิกนะครับตอนนี้เขามีแล้ว แล้วก็มีพันธมิตรหลายฝ่ายรวมทั้งจากในเยเมนคือฮูซี นะครับหรือว่าฮิซบุลลอฮ์ซึ่งก็เข้มแข็งขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น
อืม
เพราะงั้นในการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยมันคงผสมผสานนอกจากการโจมตีทางอากาศแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีการรุกรบทางภาคพื้นดินมากขึ้นนะครับจากทุกทิศทางเช่นจากซีเรีย จาก อิรักนะครับแล้วรวมแม้แต่ก็อาจจะมีการลุกฮือในเวสต์แบงก์ด้วยก็ได้ครับอันนี้อันนี้เป็นการคาดคะเนนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็น
อืม ค่ะ
เอ่อ in all out war คือคือน่าจะเปิดศึกใหญ่ทีเดียวครับเพราะงั้น ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่คุณนาวมองเนี่ยผมว่ามันจะมากกว่าข่าวเมษา เช่นราคาน้ำมัน ก็อาจจะกระทบมากราคาสินทรัพย์อย่างทองอาจจะมีผลกระทบแล้วแม้แต่ตลาดหุ้นก็ตาม แล้วถ้าสหรัฐไปเจอระบบเจอสงครามไซเบอร์ขึ้นระบบสั่งการมันไม่ไม่ทำงานเนี่ยแล้วเกิดความเสียหายกับกองเรือที่ยกไป ตั้งเห็นบอกว่าตั้งสองร้อยกว่าลำเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เครดิตสหรัฐเสียหายไปอีกเยอะแล้วก็หุ้นในสหรัฐแน่นอนตกแน่นอนครับ
ค่ะ ซึ่งรอบนี้อาจารย์มองว่าน่าจะรุนแรงมากกว่าที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนแต่รูปแบบที่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะใช้แบบเป็นสงครามตัวแทนไหมอาจารย์ก็อาจเอ่ออิหร่านเขาอาจจะใช้กลุ่มที่เป็นพันธมิตรของเขาหรือว่าอิหร่านเนี่ยน่าจะเปิดหน้าชนเองเลยค่ะอาจารย์เหมือนเหมือนช่วงเดือนเมษายน
ดูดูท่าแล้วครั้งนี้อิหร่านน่าจะเปิดหน้าชนเพราะว่าเหมือนกับการไปไป ไปหยามเขามากอ่ะคือไปฆ่าฆ่าแขกรับเชิญของเขาในประเทศของเขาเนี่ยเนาะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ยังจับจับคนที่ก่อการไม่ได้ถ้าถ้าเป็นการยิงระเบิดภายในประเทศมันก็ต้องมีคนทำนะครับใครทำแล้วทำอย่างไร
อืม
อาจจะใช้ remote sensing คือบังคับไกลอยู่ไกลแต่ว่าตั้งเครื่องยิงระเบิดอยู่อยู่แถวตึกอ่ะตรงนั้นอ่ะตรงข้ามก็ได้ยิงถล่มเข้าไป เพราะงั้นตอนนี้เขากำลังติดตามนำสืบแต่ว่าเขาชี้เป้าไปแล้วว่า ว่าเป็นอิสราเอลแหละเพราะว่ามันมีพฤติกรรมหลายอย่างที่
ค่ะ
ชี้ไปทางทางนั้นว่าอิสราเอลเป็นผู้ดำเนินการเพราะไม่มีใครอื่นที่จะมาดำเนินการเพราะว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรโดยตรงครับก็มีแต่อิสราเอล และคนที่จะทำก็น่าจะคนที่รู้เรื่องดีก็น่าจะเป็นเนทันยาฮู ก็เลยมีตั้งการข้อสังเกตว่าที่เนทันยาฮูไปอเมริกาเนี่ยเพื่อไปขออนุญาตดำเนินการเรื่องนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ส่วนอเมริกาก็แบบปากว่าตาขยิบอะทำเป็นห้ามห้ามห้ามแต่ว่าจริงๆก็ให้ท้าย อันนี้ก็เลยทำให้มีความโกรธแค้นแผ่กระจายไป
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่อิหร่านอาจจะกังวลบ้างก็คือว่า กลุ่มประเทศอาหรับก็ไม่ถึงกับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนัก อย่างน้อยที่เห็นชัดก็คืออย่างซาอุดิอาระเบีย โมร็อกโก หรืออียิปต์เนี่ย แล้วก็ยู
อืม
เอ อี เนี่ยก็ไม่ได้ประณามอิสราเอลในกรณีที่ไปสังหารฮานิเยะเลย นะครับ
อืม
เงียบเงียบอยู่ ซึ่ง
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยสู้ดี แล้วก็ไม่ไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของทั้งสี่ประเทศนี้ครับ
อืมค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะเปิดหน้าชนเองเลยอิหร่านแล้วก็ใช้ เอ่อแต่ละกลุ่มที่เป็นพันธมิตรเขาด้วยคะอาจารย์เขาจะใช้สองทางเลยไหมคะ
คงจะทำพร้อมๆกันผสมผสาน ผมถึงบอกว่า in all out war ก็คือว่าอาจจะจะเปิดหน้าชนโดยการถล่มทางอากาศนะครับ แล้วก็ ภาคพื้นดินก็ปฏิบัติการ เวลานี้ก็มีการเคลื่อนกำลังบางส่วน
ค่ะ
เท่าที่ทราบก็มีการเคลื่อนกำลังมาจากตาลิบันด้วยจากอัฟกานิสถานเข้าไปในอิรัก แล้วก็บางส่วนก็มีการเคลื่อนกำลังไปเสริมให้กับฮิสบุลลอฮ์
ค่ะ
ที่เลบานอน หากอิสราเอลจะเปิดศึกตรงนั้นนะครับ เพราะงั้น มันน่าจะเป็นสงครามทั้งสงครามตัวแทน สงครามภาคพื้นดิน และก็สงครามใหญ่ คือคือการการใช้อาวุธทางทางอากาศที่ใช้ขีปนาวุธ นอกจากจะเป็นผลประโยชน์ของอิสราเอลแล้วเนี่ย ฐานทัพสหรัฐที่อยู่ หรือว่าผลประโยชน์สหรัฐที่อยู่ในตะวันออกกลางก็น่าจะถูกโจมตีด้วย เช่น
อืม
ค่ายค่ายที่ผิดกฎหมายในซีเรีย หรือแม้แต่ค่ายที่เข้าไปโดยที่เวลานี้อิรักเขาพยายามจะขับออกก็ไม่ยอมไปเนี่ย ก็อาจจะถูกโจมตี
ค่ะ
อย่างรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะอาจารย์ขารอบนี้เนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นการคือเอาคืนกันครั้งครั้งต่อครั้งแล้วก็จบกันไปแล้วถ้ามันมีประเด็นขึ้นมาใหม่ก็มีการโจมตีกันอีกรอบหนึ่งแบบนี้ไหมคะหรือว่ารอบนี้คือเอาจริงแน่นอนแล้วต้องทำให้เห็นผล ชนะข้างใดข้างหนึ่งไปเลยคือต้องมีผู้ที่ชนะข้างใดข้างหนึ่งหรือมันแค่เป็นการแก้แค้นกันครั้งต่อครั้งเท่านั้นคะอาจารย์
รอบนี้เนี่ยให้สังเกตอย่างนี้ถ้าถ้าเขาโจมตีทางอากาศอย่างเดียว แล้วภาคพื้นดินไม่ไม่มีการปฏิบัติการที่สอดรับกันมากเนี่ยนะครับ
อืม
ก็หรือว่าทำนองกลับกันถ้ามีการโจมตี ทางภาคพื้นดินอย่างเดียวโดยใช้นอมินีเนี่ย มันก็มันก็คงจะไม่ไม่บานปลายใหญ่โตมันก็คงปฏิบัติการเหมือนเอาคืนแค่นั้น แต่ถ้าเขาปฏิบัติการพร้อมกันคือโจมตีทั้งอากาศโดยตรงจากอิหร่านนะครับแล้วก็ โจมตีจากกองกำลังที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหลายเนี่ย อันนี้ผมว่ามันมันจะกลายเป็นสงครามใหญ่แล้วคงหยุดไม่ได้ละมันก็จะต้องเกิดต่อเนื่องเพราะว่ามหาอำนาจคือสหรัฐในเวลานี้ประกาศตัวเต็มที่จะเข้าร่วมในสงครามนี้ เตรียมนาวิกโยธินมาถึง สี่พัน คนนะครับเพื่อจะเข้าร่วมเพราะงั้น รัสเซียจะอยู่เฉยหรือผมผมไม่คิดว่ารัสเซียจะอยู่เฉยและตอนนี้ ปูตินก็รู้สึกจะห้าวมากขึ้นนะครับเพราะงั้น เอ่อถ้าปูตินปล่อยให้อิหร่านถูกโจมตีพังยับเยินแล้วตัวเองไม่ช่วยเนี่ยเครดิตในการนำของอีกขั้วหนึ่งของรัสเซียเสียหายมากมาย มันรัสเซียเองก็จะต้อง
อืม ค่ะ
ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อปกป้องอิหร่านด้วย อันเนี้ยมันก็จะทำอาจจะเป็นเหตุทำให้ สหรัฐกับ กับรัสเซียเผชิญหน้ากันหรือไม่ และจะกลายเป็นสงครามใหญ่หรือไม่อันนี้ก็ก็ก็น่าพิจารณาหรือเป็นเป็นข้อควรพิจารณาอย่างยิ่งทีเดียวครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แต่ทางรัสเซียเองเขาก็มีการเจรจาในเรื่องของการปล่อยตัวประกันเหมือนกันนะคะ
แลกเปลี่ยนเชลยศึกครับใช่ครับก็มีมี
ใช่ ก็ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ได้ได้
สถานการณ์ที่ทางยุโรป
อ่ามันเป็นทางบังคับอ่ะคือคือต่างคนต่างก็อยากได้คนที่มีความสำคัญต่อการจารกรรมงานงานจารชนเนาะงานก่อวินาศกรรมของตัวกลับ ก็เลยมีการแลกเปลี่ยน แต่ว่าของอเมริกาแลกเปลี่ยนกลับไปก็ไปอย่างเงียบๆแต่ของรัสเซียนี่จัดพิธีต้อนรับเหมือนกันเลยปูพรมแดงมี กองทหารเกียรติยศไปต้อนรับปูตินไปรับเองเลยนะครับ อันนี้มันแสดงถึงว่าปูตินก็จะเริ่มสงครามที่เรียกว่าสงคราม เอ่อ จะเรียกสงครามจารกรรมเนาะมากขึ้นด้วยเพราะเพื่อการให้กำลังใจผู้ที่เป็นจารชนทั้งหลาย ว่า รัฐบาลไม่ทอดทิ้งนะครับปูตินไม่ทอดทิ้งคนของปูติน อันนี้ก็ทำให้พวกนั้นอาจจะตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น ครับในการในการที่รัฐรับตัวก็เงียบๆไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าคุณปูตินก็พร้อมจะเข้ามาร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดการสู้
ผม
แล้วก็อิหร่านเปิดหน้าชัดเจนว่าเขา
อืม
เป็น เป็นด่านหน้าในการสู้รบแล้วล่ะ แล้วก็ใช้ทางฝั่งที่เป็นเขาด้วย
อืม
ก็คืออาจารย์มองว่ายังไงแล้วเนี่ยคุณปูตินแกเข้ามาแน่ๆเลย
ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นเขาคงไม่ปล่อยให้อิหร่านถูกโจมตีย่อยยับหรอกไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากโดยตรงจากอิสราเอลหรือการโจมตีจากสหรัฐนะครับเพราะจริงว่าจริงเนี่ยพื้นที่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยมันมันต้องเดินทางข้ามไปข้ามมาเนี่ยก็ประมาณสักพันกิโล มันก็ไกลเหมือนกันนะกรุงเทพเชียงใหม่เนาะไกลไกลกว่านั้นด้วยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเออมันไม่ไม่ใช่เผชิญหน้ากัน แต่ว่าเขาจะใช้นอมินีที่อยู่ในพื้นที่อันนี้กองกำลังภาคพื้นดิน นะครับที่จะไปรบขณะเดียวกันไอ้ทางอากาศเนี่ยมันมันไปได้อ่ะเพราะว่าฮูซียังถล่มเทลอาวีฟมาแล้วเลยโดยใช้โดรน นะอันนั้นก็แสดงถึงศักยภาพในการพัฒนา อาวุธทางอากาศคือพวกขีปนาวุธหรือโดรนนะครับ อันนี้อิหร่านก็คงใช้ทั้ง
ค่ะ
ขีปนาวุธ ที่เป็นอะไรอ่ะ hypersonic นะครับแล้วก็
อืม
หลายหัวรบซึ่งตัวเองก็ก็ได้รับ เทคโนโลยีที่มาพัฒนาต่อ แล้วก็มีมีบางบางคนบอกว่า รัสเซียแอบให้ หัวรบนิวเคลียร์ด้วยซ้ำกับอิหร่านอันนี้ จริงเท็จยังไงอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าเช็คข่าวก็ยังเงียบอยู่ไม่มีข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
แต่เชื่อว่ารัสเซียไม่ปล่อยให้อิหร่านถูกโจมตีอย่างโดดเดี่ยวแน่นอนเพราะว่ามันจะเสีย
ค่ะ
ความเชื่อมั่นของของทีมที่กำลังจะมารวมตัวกับรัสเซียอีกหลายหลายหลายประเทศ ว่าเออถึงเวลาจริงคุณก็ไม่ช่วยนี่นะใช่ไหมเพราะงั้นแล้วอยู่จะมานำอะไรอันนี้ผมเชื่อว่าปูตินเนี่ยคงไม่ยอมให้เสียการนำในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะส่วนมากเราก็จะบริโภคข่าวผ่านทางฝั่งตะวันตกกันนะคะอาจารย์แต่ว่าอาจารย์เนี่ยคือไปหาข้อมูลทางฝั่งตะวันออกกลางมาให้เราด้วยนอกเหนือจากสิ่งที่อาจารย์บอกให้ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นสงครามแค่ตอบโต้กันไปมาเหมือนตีปิงปองหรือเปล่านะคะ ให้ดูว่าทางอิหร่านเนี่ยถ้าสมมติเขายิงทางอากาศแล้วเขาบุกทางภาคพื้นดินด้วยอันนั้นแหละเป็นสงครามที่เขายกระดับละจะบอกเป็นสงครามใหญ่ก็ได้ทีนี้เราเรียนถามนิดนะคะอาจารย์ว่าอะไรที่จะเป็นจุดตัดสินใจได้ว่าอิหร่านเนี่ยเขาเริ่มที่จะเปิดสงครามใหญ่ละจะไม่ได้สงครามที่แบบโจมตีกันไปมาแล้วก็จบแล้วก็เดี๋ยวมีประเด็นก็กลับกันมาโจมตีกันใหม่อาจารย์คิดว่าอะไรที่มันจะเป็นตัวเร่งคะที่ทำให้เขาตัดสินใจว่ารอบนี้เขาจะให้สงครามเนี่ยมันจบไปเลย
คือ ผมว่ามันมันมันเป็นการป้องกันเกียรติและศักดิ์ศรีนะเพราะว่า ปล่อยให้อิสราเอลเข้ามาปฏิบัติการ เข่นฆ่าแขกรับเชิญเขาเนี่ยก็ถือว่าเสียเสียหน้ามากคืออิหร่านนี่วัฒนธรรมเขาเก่าแก่ และเรื่องของเกียรติภูมิของชาติเป็นเรื่องที่เขาถือกันมาก และครั้งนี้จะไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นท่าน อายาตุลลอฮ์คามาเนอีซึ่งปกติท่านจะสุขุมท่านเงียบนี่ที่ท่านจะออกมาพูดอะไรที่ค่อนข้างแรงนะครับ พูดถึงขนาดว่าเรื่องเรื่องเราเราต้องเอาคืนอ่ะเราจะแก้แค้นอ่ะเป็นหน้าที่ของเราเพราะว่ามาฆ่าแขกของเราในบ้านเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยและขณะนี้ก็ในอิหร่านเท่าที่ทราบก็มีการ ระดมพลมีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักไปยัง จุดต่างๆที่สำคัญนะครับอาจจะเป็นทั้งการป้องกันหรือการเตรียมรุกก็ได้เพราะมีการเคลื่อนไหวทางทหารที่ที่ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าครั้งนี้อิหร่าน น่าจะ ดำเนินการอะไรที่มัน เอ่อ ใหญ่โตมากกว่าเดือนเมษาครับ
อืมค่ะโอ้นั่นจะกลายเป็นผลกระทบที่กินวงกว้างขนาดไหนคะอาจารย์
อ๋อมัน มันก็ขึ้นอยู่กับ
สมมติมันแรงกว่าเมษาอย่างเงี้ยมันแรงกว่าเมษา
การ เอ่อเอาที่แล้วเนี่ยสหรัฐก็เข้ามาร่วมน้อยมากเนาะก็เพียงแต่ว่าคอยคอยคอยยิงโดรนคอยยิงไอ้ขีปนาวุธแต่ครั้งนี้สหรัฐเตรียมส่งทหารขึ้นมาด้วย แล้วก็อิสราเอลถ้าถ้าไม่มีสหรัฐหนุนหลังเนี่ยก็ไม่สามารถจะรับมือกับการโจมตีจากหลาย หลายหลายทิศทางได้นะครับ เพราะงั้น อเมริกาเข้าแทรกเนี่ย แล้วรัสเซียจะอยู่เฉยหรือ ผมก็คิดว่ารัสเซียก็คงไม่อยู่เฉย แต่รัสเซียจะไปแบกการมากน้อยแค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง อาจจะติดอาวุธที่อันตรายร้ายแรงมากขึ้นให้อิหร่าน หรือ
ค่ะ
หรือติดอาวุธ ที่อันตรายร้ายแรงมากขึ้นให้กับซีเรีย เพราะซีเรียเนี่ยอยู่ใกล้เลยอยู่ในพื้นที่นะครับซีเรียก็อาจจะเปิดฉากมีการรุกรบครั้งใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็โดยใช้กองกำลังที่เรียกว่า
ค่ะ
non-state actor ได้ครับ อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ผมคาดคะเนนะว่ามันน่าจะออกมาในรูปนั้นครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ